สวัสดีค่ะ ปาลิดานะคะ ขนมกล้วยทอดมันทอด กับน้ำชา ไหนลองกล้วย อร่อยอ่ะ สมัยก่อนไปตลาดนี่เนาะ กล้วยทอดนี่คือขนมหลักๆ ที่ ผู้ใหญ่หรือว่าเราจะซื้อกลับบ้านเนาะ ทุกวันนี้เจ้าที่ยังทำอยู่ก็จะเป็นเจ้าอร่อย เจ้าดั้งเดิม เจ้าคุณภาพ เจ้าใหม่ๆจะเกิดขึ้นยาก เพราะว่ากล้วยแพง ถ้าไม่ใช่เจ้าเดิมแล้วเนี่ย เขาจะไม่ได้กำไรนะ เนาะ เอามาดูกันเพลินๆนิดหนึ่งเนาะ ชายังร้อนอยู่ ยังดื่มไม่ได้ <laughs> นะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม Thanks so much. Have a nice day. Bye bye.